ข่าวด่วนล่าสุดวาฬใหญ่เดินหน้าซื้อ shiba inu มูลค่า 88 ล้านดอลลาร์ เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญชิบะวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง วาฬ ETH มักจะเป็นขาขึ้นต่อเหรียญ shiba inu เห็นได้ชัดในประวัติการซื้อขายของพวกเขาว่าวาฬเหล่านี้มี ETH จำนวนมาก กำลังแข่งขันกันอย่างหนักเพื่อความสำเร็จของเหรียญมีมในจุดต่างๆ ในอดีตพวกเขาเป็นผู้ผลักดันทรัพย์สินดิจิตอลรายใหญ่ที่สุด เป็นผู้นำผ่านการชุมนุม และยังคงรักษาไว้แม้ราคาอยู่ในช่วงของขาลง วาฬ ETH เหล่านี้ยังคงถือครองอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากการล่มสลายของตลาดเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งทำให้พื้นที่นั้นสั่นสะเทือน โดยที่สกุลเงินดิจิตอลอย่าง shiba inu พังทลายลงมาเหลืออย่างน้อย 70% ของมูลค่าสูงสุดตลอดกาล อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ วาฬอีธีเรียมยังคงมีความหวังสำหรับเหรียญมีม เนื่องจากพวกเขาได้ซื้อ shiba inu ในปริมาณมาก จากพฤติกรรมของวาฬเหล่านี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่า shiba inu เติบโตขึ้นมากตั้งแต่เปิดตัวสู่ตลาดเมื่อปีที่แล้ว แม้แต่ในมูลค่าที่คิดว่าเสื่อมราคาในปัจจุบัน ผู้ที่ซื้อก่อนราคาจะพุ่งสูงขึ้น ก็คงไม่พ้นกลุ่มวาฬกลุ่มนี้ แนวโน้มของขาลงได้นำเสนอโอกาสพิเศษในการเพิ่มการถือครองเหรียญมีมที่รอการขึ้นจากกระทิงครั้งต่อไปวาฬอีธีเรียมได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ตามข้อมูลจากเวลศาสตร์วาฬอีธีเรียมยังคงเป็นขาขึ้นเป็นส่วนใหญ่ใน shiba inu นี้เป็นหลักฐานในประวัติการซื้อขายของพวกเขาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งแสดงให้เห็นว่านักลงทุนเหล่านี้ไม่เชื่อว่าการครองราชันของเหรียญที่มีธีมสุนัขได้สิ้นสุดลงแล้ว พวกเขาได้ซื้อ shiba inu ร่วมกันเป็นล้านล้านทำให้ตำแหน่งของเหรียญเป็นที่น่าชื่นชอบของวาฬ ที่อยู่เดียวที่อยู่เบื้องหลังการซื้อเกือบ 40 ล้านดอลลาร์ใน shiba inu ที่อยู่นี้ควบคู่ไปกับกระเป๋าเงินของวาฬอีกตัวที่ซื้อชิบะมูลค่า 34 ล้านดอลลาร์ ประกอบเป็นส่วนใหญ่ของการสะสม อย่างไรก็ตามวาฬอีเธเรียมตัวอื่นได้แย่งชิงโดยซื้อชิบะมูลค่ากว่า 1-12 ล้านดอลลาร์ วาฬเหล่านี้อวดอ้างว่าในการถือครองที่ใหญ่ที่สุดของ shiba inu และรูปแบบการซื้อของพวกเขามันชี้ให้เห็นไปที่ความเชื่อมั่นในตลาดกระทิงในหมู่ของวาฬตัวยง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ